สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความสะอาด แผลผ่าตัด นะคะ เดี๋ยวบีมจะบอกขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาสำลีกับ น้ำมันสาหร่ายนะคะ หรือว่าน้ำเกลือนั่นเองนะคะ เอามาหยดใส่ สำลีนะคะ โดยที่ สำลีก้านสำลีตัวเนี้ยห้ามไปโดนกับ ตัวปากขวดนะคะ เพื่อการสิ่งสกปรกนะคะ เข้าไปในขวดด้วยนะคะ แต่ว่าขออนุญาตทำตรงนี้นะคะ เพราะว่า <laughs> ถ้ายกขึ้นสูงแบบนี้มันไม่ถนัดกับบีมนะคะ เมื่อเราชุบ น้ำกับ สำลีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะค่อยๆทำความสะอาดบริเวณแผลนะคะ โดยที่ ค่อยๆแตะนะคะทุกคน สำลีเนี่ย หนึ่งก้านใช้กับ ตาไปเลยหนึ่งข้างนะคะ หมายถึงทั้งสองข้างของก้านสำลีนะ เราก็เลิกตาหน่อยนะคะ เลิกตาขึ้นหน่อย หมุนด้านนะคะทุกคน เลิกตาขึ้น โอเค แล้วจากนั้นก็ ใช้ข้างนี้ต่อนะคะ ใช้ให้คุ้ม บางคนอาจจะแบบ ทำซ้ำหลายๆรอบ ใช้หลายๆก้านนี้ไปเลยนะคะ แนะนำว่าสำลีเมื่อใช้กับตาข้างใดข้างหนึ่งแล้วนะคะ อย่าไปใช้กับตาอีกข้างหนึ่งนะ เพราะว่า เรื่องของความ สะอาดเนาะ เรื่องของอนามัย นี่คือวิธีการทำความสะอาดตานะคะ ที่คุณหมอแนะนำมานะคะ ไปให้ทั่วเลยนะคะ วันนี้เป็นวัน แรกของการผ่าตัดนะ คือผ่าตัดเมื่อคืนอ่ะ บิมได้คิวตอนประมาณ 2 ทุ่ม เช้ามา และตอนเวลานี้ก็ตอนเย็นแล้วนะคะ เมื่อเช้าก็ทำความสะอาดไปแล้ว1รอบนะคะ อย่างน้อยวันละ2รอบนะคะ ทำความสะอาด แล้วจากนั้นทิ้งค่ะ แล้วก็เอาก้านใหม่นะคะ ทำความสะอาดตาอีกข้างหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราอย่า นี่เลย เมื่อกี้จะพูดอะไรลืมละ เราอย่าอะไร เราอย่าขี้เกียจนะคะ โอเค อันนี้มันเป็น ทำไมถึงเป็นสีนี้ เป็นยาแผลแดงที่เราใส่เข้าไปนะคะ บางที่เนี่ย อันนี้คือบีมแค่กลับมันนะ เอาข้างที่เราไม่ได้ใช้เมื่อสักครู่ บางที่เนี่ยเขาไม่ให้ใช้ยาแผลแดง บีมก็ไม่เข้าใจ แต่บางที่เขาก็ให้ใช้นะคะ ก็ฟังหมอแล้วกันนะคะ คลินิกของเราเขาให้ใช้ เราก็ใช้นะคะ โอเค อีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าใครคิดมีความรู้สึกว่า อุ๊ย มันยังไม่สะอาดเลยอ่ะ อยากทำอีก ก็ได้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลเรื่องของการทานอาหารไปด้วยนะคะ อะไรที่จะทานแล้วมันจะทำให้เกิดคีลอยด์เกิดแผลอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมานะคะ ทุกคนหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะ แม่บีมบอกว่า อะไรนะ <laughs> อยากสวยก็เอาให้สวยไปรอบเดียวนะ อย่าไม่ต้องมาแก้เนาะ แม่เห็นแล้วแม่ปวดใจแทน แม่อุตส่าห์ทำให้แล้ว <laughs> ต่อไปนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เอาให้ทั่ว นี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้สำลีก้านแรกของเราเมื่อกี้ เป็นออกสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเราเอายาแผลแดงเข้าใส่เนาะ แผลไม่ได้อักเสบใดๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ งด พวกของหมักของดองนะคะ อาหารที่แบบว่าแซ่บๆหลายส้มตำอะไรอย่างเงี้ย ใส่ปูปลาร้าอย่างเงี้ย งดไปเลยนะคะ ของหมักของดอง มะม่วงดองอย่างเงี้ยนะคะ งดไป นะคะ ใครเป็นคนที่ดื่มนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องงดเลยนะคะ ไม่ใช่ลดนะ งดไปเลยจ้ะ อะไรอีก ถ้าสมมติว่า เรารู้สึกปวด เราสามารถทานยาพาราได้นะคะ ทางโรงพยาบาลเขาจะให้ยามาให้เราด้วยนะคะ จะมียา แก้ปวด ยาแก้ปวดเราก็ทานตอนที่มันปวด แล้วก็ ตอนของยาแผลแดงนี่คือใช้แค่ก้านเดียวนะคะ ข้างนี้ใช้กับข้างนี้ ข้างนี้ก็ใช้ข้างหนึ่งนะคะ ไม่ใช้ร่วมกัน จะยังไงนะ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ย
โรงพยาบาลมียาให้
อ๋อโรงพยาบาลมียาให้แก้บวม แก้อักเสบแก้ปวดนะคะแก้อักเสบกับแก้บวมเนี่ยก็คือต้องทานให้หมดส่วนยาแก้ปวดเนี่ยถ้าไม่ปวดเราก็ไม่ต้องทานแต่ว่าถ้ามันปวดอ่ะ4 ชั่วโมงก็ทานได้ นะคะทานได้ทุก4 ชั่วโมงนะคะ ครั้งละเม็ด ตอนนี้มันไม่ปวดแล้วล่ะ สบายสบายมันไม่ปวดแล้วทุกคน ใช้เสร็จใช้อะไรเสร็จนะคะก็ดูแลทำความสะอาดมันดีๆนะคะ
เลย
เราอย่าให้แผลมันไปโดนอะไรต่างๆนะคะ อ่ะต่อไปคือการ
เลยกัน
ทายาอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะแก้บวม ใช่ไหมแก้บวมใช่ไหม
นอนนิดเดียวพอ
นะคะ ยาทั้งหมดนะคะที่บีมใช้นะคะทางคลินิกเขาจัดมาให้หมดเลยนะคะ
ไม่มียุง
โอ้ยมียุงตัวหนึ่ง บนดอยนะคะเราต้องกางมุ้งตลอดเลยนะคะ ปาดแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่ามันไม่เจ็บแล้วแต่จริงๆแล้วแบบว่า ช่วงแรกๆเขาให้ทำอย่างนี้ นะคะเพราะเขากลัวเราจะเจ็บนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ควรจะทำกับมันรุนแรงนะคะเพราะว่ามันเป็นแผลใหม่เนาะ เราก็ต้องทนุถนอมมันด้วย พยายามทายาให้ทั่วบริเวณแผลนะคะ รอยผ่ารอยเย็บ บีมมีนัดตัดไหมวันที่7นะคะทุกคน
17
วันที่17 9 วันนะคะบีมผ่าตัดวันที่บีม ผ่าตัดวันที่8นะคะแล้วก็มีนัดตัดไหมวันที่17คุณหมอบอกว่า เราสามารถประคบเย็นแล้วก็ประคบร้อนได้นะคะ ถ้าแผลมันบวมนะคะก็ มันบวมมันปวดก็ประคบเย็นไปนะคะ ลดบวมลดอะไรอย่างเงี้ยก็ประคบร้อนได้ประคบอุ่นนะคะอย่าร้อนอย่า ประคบอุ่น นะคะโอเค แล้วถ้าสมมติว่าใครแบบว่าเฮ้ย เราต้องอยู่บ้าน ก็ไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องอะไรแต่ถ้าสมมติว่าใครต้องออกไปข้างนอก แล้วต้องแต่งหน้านะคะ ช่วยระมัดระวังด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะบีมจะบอกนะคะว่า ถ้าเราจะออกไปทำงานข้างนอกหรือต้องออกไปนอกบ้านเงี้ยนะคะ ตาของเราอ่ะสำหรับบางคนอ่ะที่ยังไม่คุ้นชินกับเรื่องของการทำศัลยกรรมนะคะ บางคนมันไม่เหมือนที่ต่างประเทศเนาะไม่เหมือนที่เกาหลีนะเดินออกไปหน้าตาแบบนี้ได้เลยนะคะแต่ว่าประเทศไทยของเราในบางพื้นที่นะคะ ยังไม่เป็นที่ยอมรับยังน่ากลัวอยู่นะคะเราก็อาจจะใส่แว่นตา เป็นการช่วยอำพราง เป็นการช่วยอำพรางนะคะ คนอื่นเขาจะแบบจะไม่ค่อยได้สังเกตนะคะแต่ถ้าเขาสังเกตดีๆเขาก็จะเห็นว่า เราทำนะเรากำลังทำ นะคะแต่ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่า อยากจะ ปกปิดไปเลยนะคะ <laughs> ปกปิดไปเลยนะคะเราใส่แว่นตาดำได้ค่ะ จะบอกว่าในช่วงแรกๆเนี่ย เราห้ามให้มันโดนน้ำนะคะเราจะห้าม โดนน้ำเด็ดขาด นะคะ ใส่แว่นตาแบบนี้ไปได้นะคะก็ ไม่มีใครรู้นะคะ ทนุถนอมตานิดนึงนะคะช่วงนี้มันยัง ไม่แผลมันยังไม่แห้งสนิทเนาะเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เราก็ต้องป้องกันนะคะเศษฝุ่นช่วงนี้เยอะมากเลยนอกจากปิดจมูก <laughs> เราคนทำตาเราก็ต้องปิดตาด้วยนะคะปิดตาด้วยการใช้แว่นตานะคะ แล้วก็หมั่นทำความสะอาดตาบ่อยๆนะคะอย่าให้มันอักเสบนะ แล้วก็ แม่บีมบอกว่า งดกินไก่ กินไข่ กินหนัง ไม่ว่าจะเป็นหนัง หนังวัวหนังไก่หนังทุกอย่างอะค่ะทุกคน มันจะทำให้แผลมันเป็นคีลอยด์นะคะบีมเป็นเผาลัวนะลัวเขาถือกันแบบนี้นะคะว่าใครผ่าตัดหรือว่าใครมีแผลเนี่ยจะไม่ทานหนังจะไม่ทานไข่จะแบบโปรตีนหนักๆอ่ะจะไม่ค่อยนะคะเพราะว่าตัวโปรตีนเนี่ยเวลาเราทานเข้าไปแล้วมันจะช่วยสมานแผลเนาะนะแล้วก็เนาะว่า <laughs> มันจะช่วยสมานแผลแล้วตรงไหนที่มันแบบว่ามีการฉีกขาดเงี้ยมันจะเข้าไปซ่อมแซมใช่ไหมบางที ซ่อมแซมจนนูนเกิดคีรอยด์ขึ้นมานะคะก็ ถ้าหากว่ามันผิด กับ ความรู้วิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนะคะบิมต้องขออภัยนะคะอันนี้คือความรู้แบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะแล้วก็บิมก็ยึดถือมาปฏิบัติมา แน่ <laughs> ตั้งนานแล้วนะคะเชื่อฟังผู้ใหญ่ดีกว่านะคะไม่อยากเสี่ยงนะคะ อยากลองว่ามันจะเป็นจริงไหมแล้วถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยเราไม่สวยนะคะโอเคนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะก่อนออกจากบ้านอย่าลืมใส่แว่นตานะคะ สวัสดีค่ะ